ครับมาจะลอง วี หนึ่งห้าศูนย์ห้าสวยๆอย่างนี้ให้ลูกค้ากันนะครับเดิมๆมาจากญี่ปุ่นเราจะ test น้ำให้เปิดน้ำมานิดนึง ไปฟังเสียงเลยครับ โอเค โอเคน้ำมาเบาหน่อยเบาหน่อยเออ เดี๋ยวน้ำมันขึ้นก่อนครับเดี๋ยวจะเร่งให้ฟัง โอเค เดี๋ยวควันไม่ไหลเร่งไม่มีสะดุด โอ้ลมดันไม่มี เร่งดีครับติดมือ ลมดันไม่มีไม่หลวมไป เด้งเด้งดึงดึงครับผมแจ๋ว